รวมวิดีโอฮาที่คุณจะคาดเดาไม่ได้ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช็อตฟีลนะครับ ใช่แล้วครับ อาจจะเห็นคลิปนี้ในสัปดาห์เดียวกัน เพราะว่าผมจะอัพต่อเนื่อง ก็มีคนทักมาใน ไอ จี อีกแล้วว่า เฮ้ย พี่หายไปไหน ขอโทษด้วยนะฮะ อาจจะมาช้านิดนึง แต่มาแน่ คือไม่อยากให้เสียเวลาไปมากกว่านี้ เดี๋ยวไปดูในคลิปเลยครับ เนยถั่ว
妈，每次耳朵都会进水。
อย่าบอกนะ อู
太大块了吧，靠北哦。
้ เชี่ยเฮ้ย เฮ้ย เราเรียนทำไมอ่ะ เขาอ้วกจริงอะนะเป็นผมช็อกนะครับ รู้จักกันมาตั้งนาน ไม่เคยเห็นมุมนี้มาก่อน โอ้ย ใจสู้ อืม เอา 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 แล้วพวกเยอะ แต่ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ คนถ่ายก็ยืนขำนะ ทุเรียน โอ้โห จริงปะเนี่ย โดนบังคับเหรอ ไม่กินได้ไหมอ่ะ คือคนที่ไม่ชอบเขาก็ไม่ชอบนะครับ ไม่มีตรงกลางว่าแบบชอบก็ได้ ไม่ชอบก็ได้
Hey, what's up, man?
อ๋อ ว่าไงพวก ซีกเยเกอร์แน่นอน <laughs> Criminal Offensive Side Eye What's up? ฮะ ยังไงนะ มึงบอก <laughs> Criminal Offensive Side Eye อีกนิดโดนหัวแล้วนะครับ ระวัง ผมว่าน่าจะมีมีมนี้ Bombastic Side Eye กับ Criminal Offensive Side Eye Bombastic คือมองแรง มองแบบ Criminal Offensive นี่คือมึงจะโดนกูเล่นแล้ว มึงระวังไว้ แบบนี้นะครับ หลายคนจะได้เข้าใจว่ามันคือมุกอะไร ช่วงนี้แบบฮิตมาก <laughs> ฮึบ เผื่อใครไม่เข้าใจเหมือนใส่ธูปไหว้บรรพบุรุษนะครับ เขาก็เลยไม่อยากให้แม่เขามาเห็น ดีนะครับที่พี่ช่วยไว้ทัน ไม่งั้นไม้เรียวในมือแม่สั่น นะ ขอคำหนึ่ง หมดเลยโคนช็อกโกแลต โอ้โห รองเท้า เออ ฮะ เฮ้ เงยหน้าขึ้นมา ฮะ ขับยังไงวะเนี่ย
ทำไปได้
อู้ เชี่ย เออ รส mint choc chip หรอลาทำไมขนาดนั้นน่ะคือทิ้งไว้นานจากร้านหรืออะไรอย่าทำ
นะครับ โอ้โหเนี่ยนะครับ ลูกค้าบอกว่าแอร์ไม่เย็น ไปเย็นได้ยังไง ต้องหาแอร์เลยเนี่ย
โอ้โห ตาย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 ปล่อยไว้นานขนาดนั้นได้ไงแล้วแอร์มันจะไปเย็นเหรอพี่
Aray ko, aray, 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 aray,
อะไร
aray. Pwede ba PayPal? Ito, to, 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 to.
คืออะไรครับเนี่ย <laughs> ถ้ายังไม่มีเจ้าของเนี่ยอาจจะเขินได้แต่ถ้ามีเจ้าของแล้วคุณหมดสิทธิ์ดูเฉยๆโอเคไหม แปลว่าอะไร คิมิโนโตะ <laughs> จูจูมะ เอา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 เชี่ยเอาพัง มันจะมีน้ำหนัก limit อยู่นี่ทุกคน <laughs> ไม่มีใครห้ามใครลำบากแล้วครับพูลวิลล่า เน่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  ทำเป็นเท่ เอาจริงดิสไตร์ไม่ฟุกนะน่าจะเรื่องจริง คนที่บอกกูว่าทำไมไม่พากันตื่นแต่เช้าแล้วต้องตื่นเช้ามาเพื่อจะได้ อ๋อมางีบตอนหลัง สามคนเลย <laughs> เป็นกันทุกบ้านปะตื่นแต่ตีห้าเลยมันนอนเยอะไม่ได้หรอกมันตื่นเองพออายุเยอะทำไมจะนอนไม่เยอะช่วงบ่ายๆช่วงสายๆเอาละกินข้าวเสร็จนอนละจริงไหมจริงฝากคอมเมนต์ด้วยนะดูมาถึงขนาดนี้นะครับน่าจะชอบคลิปนี้แล้วก่อนที่คุณจะหลับคุณจะจากไปฝากกดไลค์ไว้ด้วยครับเราจะได้เห็นยอดไลค์นี้ถือว่าเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนที่ชอบคลิปแนวนี้จริงๆก็อย่าลืมกดไลค์เอาไว้แล้วไปดูกันต่อ อ้าวเรียบร้อยเลยค่ะแล้วออกไง มีผู้ชายมาช่วย <laughs> อ๋อได้แล้วได้แล้วได้เพื่อนใหม่แล้วแบบนี้เรียกว่าเพื่อนช่วยไหม ฮะ <laughs> เนี่ยทำไมผมขำกับอะไรแบบนี้วะ อินโนเวชันจริงว่ะพอเปิดปุ๊บน้ำมันจะค่อยๆไหลขึ้นแล้วแรงน้ำมันแรงพอดีมันก็เลยไหลออกมาข้างหน้าเยี่ยม ลูก โอ้โห ทำไงได้เขารักกันมาก่อนใช่ไหม <laughs> คนทุกอย่างถือทุกอย่างพ่อกับแม่เขาไปเซลฟี่
ทำไปได้
บอกแฟนว่าแต่งตัวไปกินชาบูชิวๆ ทำไมผมอ่านออกวะ ไม่เป็นไรหรอก
ก็จะเราไม่เอาแต่ก็ไม่แคร์
มากินเดี๋ยวก็กลับ
เป็นยังไงบ้าง
แต่ลืมบอกแฟนว่า
ไปอยู่กับเขา มีความสุข
เราจะมาตลาดนัดกันต่อขอโทษนะที่ <laughs> ก็ก็ดูไม่ได้โกรธนี่ยังดูถ่ายรูปแล้วก็โชว์นิ้วเยี่ยมอยู่เลยกลับบ้านไปเดี๋ยวก็รู้กันเรื่องนี้คุยกันยาว เออ ตัดเน็ตผมที แซลมอนเหรอ ข้าวผัด น่ารัก ปลาไข่ปะ อันนี้ผมกินไม่เป็น <laughs> ไม่ต้องมองเขามีแผนนี่เองถึงว่าบริการดีจัง
พี่ไอตัวให้หน่อยดิจะหาสาว
เอาดีหาสาวสาวชอบลุคแบบไหน
แต่งตัวให้น้องไปหาสาว
แบบเซ็กซี่แบบร้อนแรง
เอาดีได้พี่จัดให้
เซ็กซี่เหรอ Criminal Offensive Side Eye มองแรงนะระวังตัวไว้
Bombastic side eye Criminal
อุ้ย
Offensive side eye
อุ้ยแรงอะนะโอ้โหยังเป็นเด็กอยู่เนาะ เอ้ย เอ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ <laughs> ไปละสวมรองเท้าแล้วระลึกชาติได้รองเท้าอะไรเนี่ย อ้าว โอ้โห ยอด เอ่อ ถ้าไก่ได้มาเห็นคลิปนี้ก็จงจำไว้เลยว่าเขาจ้องจะเล่นคุณ ช็อกโกแลตร้อนปารีส โอ้โห ร้อนจริงปะเนี่ย อีกนิดจะดิฟช็อกโกแลตได้แล้วนะอากาศมันหนาวช่วยด้วย ไก่ทอด เฮ้ย โอ้โหเฮ้ย โอ้โหเอ้ยอีกนิดนึงจะเข้ามาคือกินในผ้าห่มคือกินใต้ผ้าห่มเหรอหรือไง น่ากลัว นั่นนะทุกคนอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ถ้ากดแล้วไม่ต้องกดอีกแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็แล้วทุกคนเหมือนเดิมขอบคุณมากนะครับที่รอติดตามชมคลิปนี้ไม่ได้มากนะครับ